สวัสดีครับ
ไปค่ะ
วันนี้อยู่กับอัลฟาและน้อง
เฟียค่ะ
น้องฟาเรียนะครับ วันนี้อัลฟาและน้องฟาเรียจะมาเล่นเกมไม้ถล่มกันนะครับ กติกามีอยู่ว่า ให้อัลฟาและน้องฟาเรีย ผลัดกันดึงไม้ออกนะครับ สลับกันไปสลับกันมาครับ ถ้าใครทำให้ไม้ถล่มลงมา คนนั้นแพ้นะครับ โอเคครับ โอเค เริ่มก่อนครับ อืม ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปครับ อืม อืม อ่ะ เอา เอานี่แล้วกัน อันนี้ โอเค ง่ายๆดีกว่าครับ โอเคครับ ยังรอดครับ นี่ครับ
เดี๋ยวต้องเอาข้างล่างลูกเอาข้างล่างเอาข้างล่างค่อยๆหยิบ เออ
นี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
่ เกือบเกือบเกือบ
เกือบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม เอาดีแล้วกัน
หกเจ็ดแปดเก้า
ยังไม่ถล่ม เอาไปเลยค่ะ อืม อ่า เอานี่แล้วกัน
เดี๋ยวต้องเอาข้างล่างลูก
เออ ต้องเป็นอย่างนี้ดักไว้ ดักไว้ครับ
หนึ่งสองสามห้า
ตาไปเลยค่ะ ตาไปเลย เอาเรามีเอาตรงนี้บ้างครับ เฮ้ย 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 รอดไป
หนึ่งไป หนึ่ง
เฮ้ยโกงเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยต้องหยิบข้างล่างค่ะ
เอ้ย
ข้างล่างหยิบข้างล่างหยิบข้างล่างค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบ
โอเคครับ ผู้ชนะคืออันฟานะครับ น้องฟาเรียแพ้ เกมนี้เป็นเกมที่ฝึกสมาธินะครับ ให้แบบว่า ให้แบบว่า
หนึ่
ตั้งใจ
ง
ตั้งใจคิดว่าจะเอาตรงไหนออกนะครับ
หนึ่ง
โอเคครับ วันนี้อันฟาและน้องฟาเรียขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย